สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร และเกษตรกรเจ้าของพื้นที่ปาล์มน้ำมันกว่า 3,000 ไร่ ได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่เกษตรทุ่งรังสิต โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้กรอบคิดในการใช้ธรรมชาติแก้ธรรมชาติ มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำ โดยทำการปรับร่องสวนปาล์มน้ำมันให้ลึก เพื่อใช้เป็นแก้มลิงเก็บน้ำ พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน1ไร่ สามารถเก็บกักน้ำได้ 700 ลูกบาศก์เมตร และต้นปาล์มน้ำมันสามารถทนสภาพน้ำท่วมขังได้ประมาณ1 เดือน เมื่อผันน้ำไปเก็บกักไว้ในพื้นที่แก้มลิง ก็จะสามารถช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในการปลูกต้นปาล์มน้ำมัน และลดการใช้น้ำจากระบบชลประทานได้อีกด้วย กรอบคิดดังกล่าวถ่ายทอดสู่กรอบงาน ซึ่งรวมถึงการสำรวจและจัดทำข้อมูลเชิงพื้นที่ ใช้แผนที่น้ำมาวิเคราะห์ เชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับพื้นที่จริง และพัฒนาโครงสร้างและบริหารจัดการน้ำในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งปรับปรุงโครงสร้างน้ำที่มีอยู่เดิม เช่น ระบบคลองชลประทาน และร่องสวนที่มีอยู่ในพื้นที่ เพื่อให้กักเก็บน้ำและหน่วงน้ำได้เพิ่มขึ้น เกิดการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ และเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งสามารถเป็นตัวอย่างขยายผลการพัฒนาและเครือข่ายการทำงาน ไปยังชุมชนอื่นอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นต่อไป